สวัสดีจ้า ยายไหวพาแซ่บ มื้อนี้สิป่นหนังใส่บักแข้งว่าเส้นบักแข้งบักเขือพี่น้องเคยกินบ่ เคยเฮ็ดบ่ยายไหวเฮ็ดให้เบิ่งเด้อคันบ่เคยนะอีเก็บเอาบักแข้งก่อนเด้อบักแข้งพื้นบ้านเฮาพู้นน่ะกำลังเป็นตาป่นพี่น้อง เป็นพวงเป็นพวงพู้นน่ะ อันพู้นน่ะ มันบักบักแข้งอันน้ำหมอกเฮาหั่นนะเพราะว่าฝุ่นบ่ทันหวยไหลนะ ใส่ ป่นใส่หนัง ใส่เนื้อแห้งเฮาก็แซ่บคือกันเพิ่นฮ้องหลำญ้อ อันบ้านแม่นะอัน ป่นบักแข้งเอาบักเขือป่นนำ บางคนเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดแจ่วกะปิ บางคนเพิ่นก็ เอาไปแกง เผ็ดพะแนงสิวะแม่ก็หั้งบ่เคยแม่บ่เก่งทางนั้นแม่เคยเฮ็ดแต่ป่น อันเฮ็ดป่นพื้นบ้านเฮานะเฮ็ดหลำญ้อเฮ็ดหยังก็ซะป่นบักแข้งบักเขือ มีหนังแด่คันมักหนังนะคันมักใส่ เนื้อแห้งหั่นก็ เฮ็ดหลำญ้อน่ะแซ่บพี่น้องต้ม ใส่หลำญ้อน่ะอันเมนูได้หลายอย่างอยู่บักแข้งเฮานะเฮ็ดแจ่วกะปิหรือต้มกับต้มหยังเนี่ยเพิ่นว่ามันเป็นยาว่าซั่น อันบักแข้งนะพูดนะพี่น้องเอ้ยโพดว่างามอัน เก็บเอาหน่วยพอดีมัน เพราะว่า มันมันอีหน่วยพอดีอย่าเอาแก่ คันคันแก่หลายก็บ่แซ่บพี่น้อง เด้พี่อันหน่วยหน่วยพอดีของมันนะ เด้หน่วยพอดีของมันนะพี่น้อง มีบักแข้งบักเขือมีตะไคร้บักพริกจังซี้แล้วเฮาใส่ป่นเฮา บี้ใส่นำกันไปตะป่นใส่หนังใส่หยังจังซี้ เฮาก็เก็บพอกิน บ่พื้นพืชให้เฮาพืช อันสวนเฮานะ พออยู่พอกินไป ถือแท้โอ้มื้อนี้กุ้ยอ่อมไก่ล่ะ หรือกุ้ยอ่อมเนื้อล่ะจังซี้อันมักป่นใส่บักแข้งก็ได้เพิ่นว่ามัน มันแก้คาวว่าซั่นบางคนก็อย่าใส่หลายเลยเด้อมันจืดเพราะว่าอันยามเฮาแกงหน่อหรือหยังหมู่น่ะ หรือเฮาแกงเฮาหยังอะมันเป็นเมนู เฮ็ดได้หลายอย่างอยู่ว่าพื้นบักแข้งพื้นบ้านเฮาน่ะแต่บ้านอื่นเพิ่นก็อีฮ้อง อันซื้อหยังได้บุ แต่แม่หั้นฮ้องแต่ บักแข้ง อันพ่อแม่เฮาว่า ไปเก็บบักแข้งมาให้มาป่นไปเออจ้าล่ะ เคยฮ้องแต่จังซี่ คันบอกว่าบ้านพี่น้องฮ้องว่าหมากอะไรก็จังค่อย กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหว รู้จักนำแด่ว่า ยายไหวหมากอันนี้ก็ซื้อจังซี่ตัวซะล่ะยายไหวก็ฮู้ต่อท่อฮู้นี่ แต่เฮ็ดอาหารการกินท่าน เคยเฮ็ดเมนู พวกป่นพวกหลำญ้อ แล้วก็แกงใส่หน่อไม้อะซะมันแซ่บ อันเพิ่นก็ว่ามันจืดแต่ยายไหวก็บอกว่าจืด แล้วก็แกงใส่กะทิใส่หยังนะโอ้ยแซ่บอันที่ว่า อันแกงอันมันๆนะ นี่อันแจ่วกะปินะ โอ้ย มีแต่อาหารพื้นบ้านเฮาแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ เออ บรรยากาศกับฟ้าลมพี่น้อง จ้า ฝนอีตก เท่านี้แหละจ้า บ๊ายบาย